ลางดวงปฐมมรรค มรรคจิตมรรคปัญญา เดินเดินเดินไปในกลางเดินไปในกลางดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะทัศนะนั่นเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เดินไปในไส้ไม่ใช่เดินไปในไส้เพียงเท่านั้น ในกลางว่างของดวงของดวงธรรมานุปัสสนาสถานดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะว่างในว่างเข้าไป ในเหตุว่างเหตุปลายเหตุดับเหตุรับเหตุหายเหตุศูนย์เหตุสิ้นเชื้อมันเหลือเศษเราเลี้ยงไปอยู่ประสาทรสชาติไอ้แก้แก้กรดหนักเข้าไป เหตุสุดในแก้เหตุสุดเหตุหมดในแก้กรดหนักเข้าไปอีกไม่มีถอยกลับนับอสงไขยไม่ถ้วน นับไม่ได้ยุบมีไม่ถ้วนไม่มีถอยกลับกันเดินเข้าไปอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะ ไม่ใช่เดินโลเลเหลวไหลนะที่เรากราบเราไหว้เรานับถือนะท่านวิเศษวิโสอย่างนี้ นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้ๆนี่แหละเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกแท้ๆท่านเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจึงเอาเป็นตำรับตำราได้ เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอย่าเข้าใจว่าได้ฟังง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาน่ะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือ ไม่เคยได้ฟังได้ฟังจำเอาไว้ทำให้เป็นเหมือนอย่างแสดงนี้ทุกสิ่งทุกประการ ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาธิบายพอสมควรในเวลา เอเตนะสัจวัชเชได้อำนาจความสัตย์ที่จะอ้างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้เสธาโสธีภวันตุเต